มีใครสงสัยกันบ้างไหมครับว่า เวลาที่ฝนใกล้จะตกเรามักจะได้กลิ่นที่พัดมากับสายลม มันทำให้รู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย และทำให้ช่วงเวลาตอนนั้นรู้สึกนึกถึงความทรงจำที่ผ่านๆมา แต่รู้กันไหมครับว่ากลิ่นแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ เราไม่ได้คิดกันไปเองนะครับ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ครับ โดยในช่วงก่อนที่ฝนจะตกลงมานั้น เรามักจะได้กลิ่นที่พัดมากับลม ซึ่งคนทั่วไปมักจะเรียกกลิ่นนี้ว่า กลิ่นฝนครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วกลิ่นนี้นั้นก็คือกลิ่นของโอโซนนั่นเองครับ ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าในก้อนเมฆขณะที่เกิดฟ้าแลบหรือฟ้าผ่าครับทำให้โมเลกุลของก๊าซออกซิเจนในอากาศ แตกตัวเป็นอะตอมเดี่ยวของออกซิเจน และไปรวมตัวกับก๊าซออกซิเจนโมเลกุลอื่นๆในอากาศกลายเป็นโอโซนครับทำให้เราได้รับกลิ่นของมันในช่วงเวลาฝนตกนั่นเองครับอ๋อแล้วก็ในระหว่างที่ฝนตกหรือหลังฝนตกนั้น เรามักจะได้กลิ่นไอดิน ซึ่งบางคนจะรู้สึกว่าในเวลาฝนตกนั้นจะมีกลิ่นของดินกับฝน โดยในทางวิทยาศาสตร์ได้เรียกชื่อกลิ่นที่เกิดในช่วงฝนตกนี้ว่าเพตริคอร์ ซึ่งไม่ใช่กลิ่นของดินที่ผสมร่วมกับน้ำฝนนะครับ แต่เป็นกลิ่นของสารหอมระเหยที่เรียกว่าจีโอสมินนั่นเองครับ ที่สร้างขึ้นโดยแบคทีเรียในสกุลสเตรปโตไมซิสครับ ซึ่งเจ้าแบคทีเรียพวกนี้จะพบอยู่มากมายตามพื้นดินของเราครับ และเมื่อหยดฝนตกลงมากระทบกับดิน ก็จะทำให้สปอร์ของเจ้าแบคทีเรียนี้ลอยขึ้นไปในอากาศพร้อมกับจีโอสมิน โดยเราสามารถรับกลิ่นเฉพาะนี้ได้อย่างรวดเร็วในเวลาฝนตกครับ ซึ่งนอกจากกลิ่นของจีโอสมินแล้ว น้ำฝนที่ตกลงมานี้ยังช่วยกระตุ้นกลิ่นต่างๆ ออกมาจากพืชบางชนิดได้อีกด้วยนะครับ เพราะพืชบางชนิดผลิตน้ำมันและหลั่งออกมาเพื่อชะลอการงอกของเมล็ดนั่นเองครับ
Wow.
เพื่อไม่ให้เมล็ดงอกในช่วงหน้าแล้งที่ดินแห้งและขาดน้ำครับ ดังนั้นเมื่อฝนตกน้ำฝนจึงชะล้างน้ำมันนี้ออกมาผสมกับน้ำฝน เกิดเป็นกลิ่นที่สดชื่นให้เราได้รับรู้ และเป็นกลิ่นที่มาพร้อมกับชีวิตใหม่ที่รอวันที่จะได้เติบโต และขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเองครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ